นี่ก็เป็นเวลา6 โมงนะคะ ของปูซานดูฟ้ายังมืดอยู่เลย 8 8 8
ลอตเต้เวิลด์
ตอนนี้ก็ได้เวลาย้ายที่แล้ว ย้ายที่ที่ฟ้ามืดมาก เราจะต้องไปขึ้นรถไฟไปที่โซลนะคะ รอบ7 โมงเช้าในปูซาน station ก็จะมีทอม6 โมงเปิดแล้ว ทอม Coffee นะคะ ทอม Coffee แล้วก็จะมีอะไรนะซูเปอร์มาร์เก็ตเมื่อกี้เดินผ่านมาแล้ว เปิด อันนี้ก็คือร้านพาริสบาเก็ตนะคะ ที่เปิด6 โมง เราก็เลยหาซื้ออะไรกินก่อน
ไม่อะไรเลยอะกันเก้ไม่มีขนมปังอะไรเลยอะ
เดี๋ยวเราหาซื้ออะไรกันกินก่อนนะคะ
7,800ใช่ป่ะอ๋อ โอเคโอเค
เราก็มาอยู่ใต้สถานีเนาะเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ได้แล้ว คือเราซื้อตั๋วให้ทางคนเกาหลีช่วยซื้อตั๋วออนไลน์มา แล้วก็ได้ตั๋วมาประมาณนี้ เขาจะให้ QR code มา แล้วก็ได้ตั๋วมาประมาณนี้นะคะนี่
ตอนนี้เราอยู่ที่ปูซานค่ะ อยู่สถานีรถไฟเหมือนชินคันเซ็นที่ญี่ปุ่นอะแต่ที่นี่เขาเรียกว่า KTX เดี๋ยวเรากำลังจะไปโซลกัน รถไฟเราจะออกประมาณ 7 โมงนะคะ เราน่าจะถึงโซลประมาณ 9 โมงครึ่ง ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง 37 นาที
กว่า
เดี๋ยวเราลองไปดูว่าบนรถไฟชินคันเซ็นจะเหมือนที่ญี่ปุ่นหรือเปล่า Let's go!
เข้ามาในสถานีนะคะ ก็จะมีร้านเปิดเยอะเหมือนกัน อย่างเช่นแบบร้านโดนัท อันนี้จะเป็นอาซบูโดนัทนะจ๊ะ ฮอตโต้มอตโต้ เป็น อ๋อ เป็นข้าวกล่อง เป็นร้านข้าวกล่อง ฮัตโตมาโต้ ฮัตโตมาโต้ คิมบับ รอรับใช่ปะ แล้วก็ ตอนนั้นก็จะเป็นโดนัท coffee อ่ะมันจะเป็นแบบร้านกาแฟส่วนใหญ่ จะเปิด Number 8ยัง ฮะ
เราอยู่ตู้อะไรอ่ะ
เฮ้ยหนาวทำไมอยู่ดีๆหนาว ตู้7น่ะ หนักไหม
หนักมาก
ช่วยไหม รถไฟผู้ว่างเปล่าไม่มีคน ก็จะเป็น2ที่นั่ง 2ที่นั่งซ้ายขวานะคะ ประตูเปิดนี่ค่ะผัก โอเคตรงนี้จะเป็นที่เก็บกระเป๋า ที่เก็บกระเป๋า นี่ก็เป็นของคลีนที่เราจะกินบนรถไฟ กำลังจะรีวิวของกิน นี่จะเป็นมัฟเฟิลไข่แฮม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 วิญญาณแฮม มีวิญญาณแฮม ถ่ายรูป คิมบับจ้า อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลย นะ อร่อย
คือถ้ามีซอสมะเขือเทศอีกนิดนึงอะดีนะ
แล้วจะอันนี้จะเป็นคิมบับ ทูน่า นะคะ จากร้านเมื่อสักครู่นี้ที่เราถ่ายมา อร่อย ข้าวดีมาก
หน้าไหลไม่หมดเลย
Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along?
And it feels so right. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time.
แคบมาก
Baby, baby, now I know.
หนาว
Baby, baby, gotta go.
ถึงไหนแล้วคะ
There is so much love to give.
ถึงโซลแล้ว ค่ะ
กี่องศา
Something's telling me it's right.
แป๊บนึงนะ
When you came to me, oh, I knew
เมื่อกี้ ดูแล้วมันเหมือน -3 เลย
it's you, yeah,
-1 ค่ะ
โอ้ feel like -4ด้วยนะ สุดยอด
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute.
ตอนนี้เราก็ถึงเมียงดงเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าสมาชิกเราท่านหนึ่งหายไปเนาะ หายไปไหนไม่รู้ เพราะว่าด้วยความที่เราออกมาแล้วประตูมันไม่มีลิฟต์ เรามันก็เลยจะต้องถือกระเป๋า ใบหนัก2ใบขึ้นมา แต่ว่าพี่อีกคนนึงคือกระเป๋าเขาใบใหญ่มาก เขาก็เลยต้องเดินหา ที่เดินหาลิฟต์นะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ <laughs> ไปอยู่ไหนเหมือนกัน เดี๋ยวต้องยืนรอเขา แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่โรงแรมกัน กว่าจะขึ้นมาได้ มันไม่ อุ๊ย มันไม่มีลิฟต์ นะทุกคน ไฟช็อตเก่ง โอ้ย เฮ้ย เหนื่อย เป็นการ เอ็กซ์ไซส์ไปในตัว
ถึงแล้ว
โรงแรม
เมียงดง อินเก่า โซเทสึ เฟียซาอิน
เนี่ยแหละ
L ใช่ไหม ล็อบบี้
ล็อบบี้โรงแรมนะคะ จะเป็นโรงแรมเล็กๆนะ ซึ่งก็โอเคนะคะ เราขึ้นมาก็เป็นแบบล็อบบี้อะไร
선물을 준비했겠지
เดี๋ยวนะคะ
너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지.
นี่ มีร้านนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นร้านที่คิมบับอร่อย ได้มาแล้วนะคะ คิมบับชีสสิ
ดูทุกคนดูทุกคนดูทุกคน
อืม
ไม่มีข้าวเหรอ
ก็นี่ไง
นี่ไงข้าว
นึกว่ามันนี่มันมีข้าวให้เราอีก เราจะไปไหนกันเนี่ยตอนเนี้ย
ไปหาเพื่อน
เพื่อนคือหมาน้อย
หมาน้อยอะ <laughs> ไม่ใช่เพื่อนเล่น
ไหนอันนั้นไหนเดี๋ยวไม่คุยด้วยเดือนหนึ่งนะเอ้ยเกินเดือนแล้วเนี่ยไปไปไปหาเพื่อนจ้าเราจะไปพิพิธภัณฑ์สนุปปี้สนุปปี้สนุปปี้
X3
ไปที่ลอตเต้เวิลด์
ไปที่ลอตเต้เวิลด์
จ้า
ลอตเต้เวิลด์แอดเวนเจอร์
I think of happy days.
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.
6 4.
그대 잠깐
Turn right and then sixth floor.
붙일 때 나는 맘에 불을 붙여요.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
나만의 초콜릿. 그대 차가운 몸을 녹일 때 나는 초콜릿을 녹여요. 비밀의 나만의 초콜릿. When July comes to mind, it will light up your heart. And to love you and the stars of the fall, of the fall. Talk to and thinking I walk to and run to you Talked and thinking I walked and went to your
ตอนนี้ก็ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ 15,000 วอนจะเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าเขาไม่ให้เอากล้องเข้าไปถ่ายนะคะ แต่ว่าถ้าสมาร์ทโฟนอย่างเงี้ยเอาไปถ่ายได้
น่าหิวมากเลยน่ารัก ใส่ นี่น่ารักมากเลยอะ เนี่ย ตอนแรกพี่ไปแบบนี้มาก่อน
Nobody, nobody, nobody. ห้องสมุดในตำนาน คนเยอะมากถ่ายรูปยากมากจ้าทุกคน อาจจะมาช่วงเวลาวันนี้มันเป็นวันเสาร์แล้วคนมันก็เลยเยอะไง แต่ถ้าสมมุติว่าแนะนำให้มาอยากมาถ่ายรูปคงมาแบบเช้าๆเลยเนาะ เช้าๆคงไม่มีคนนะ แต่สวยดีสวยดีถ่ายรูปสวยๆได้ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่พักเช็คอินแล้วเราก็ เก็บของแล้วก็หาที่พักเอ้ยไม่ใช่ หาที่กิน ในเมียงดง กันนะจ๊ะ มาเช็คอินนะ โอเค
ไม่เอาเดี๋ยว breakfast เนี่ยเราไม่เอาใช่ไหม เราไม่เอา No ค่ะ
เรา ใช่
QR code, yeah.
QR code โอเค
Reset.
นี่ and then
And then your name and 2 night and double room.
Yes.
yes.
Okay, so check in. And do you want breakfast?
No.
No.
Okay, so just next.
One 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 one.
Okay.
Oh, two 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 two
And you sign here.
two better. So same floor.
Oh,
Ah, good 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 good
eight.
อ๋อโอเคโอเคโอเค
good. Thank you.
So, oh, if you want two key, yes, two.
Two key เอาสองสอง I have to return.
โอเค
Oh, sorry.
อืม
This one, right?
In the room, in the room.
Oh, okay. Okay. Yeah. Okay. Thank you. Oh, my luggage, yeah. Oh, this I can get it, right?
Yes.
นี่
แอนมาเอานี่จะเอาอะไร เท่มากเลย ที่มาอะไรพวกนี้
นี่ได้มาแล้ว ว้าว Waiting one more.
Okay, this is your room number 84813.
เน่
And this is the Wi-Fi access.
Ah, okay.
โอเค
Okay, thank you.
Thank you.
Thank you so much. And this I have to return.
And there is also free amenity you can get for free.
อันนี้ก็จะเป็น service เล็กๆนะคะ จะเป็นพวกอะไร ครีม
เนี่ย
มาร์ค hair pack อ๋อ
หมัก ผม อันนี้โฟมล้างหน้า อันนี้โฟมล้างหน้า อันนี้โทนเนอร์ อันนี้โทนเนอร์ อันนี้
And when you finish the check out, please put on the card.
emulsion.
อ่า
This card.
Yeah. Here.
Or on the desk.
อ๋อ in the room.
Oh, just keep it on the room.
Yes.
And card.
Yes.
Oh,
โอเค
How much? How about this? Some
เออเดี๋ยว
white sugar. อันนี้มันเป็นเนื้อ
มาอันนี้เป็นเครื่องดื่มฝั่งนี้เครื่องดื่ม
อืมจะเอา shower cap แล้วเหรอ
โอเคค่ะเอาเข้าไป เข้าไปจ้า เดี๋ยวขอเข้าไปก่อนนะ ก็จะเป็นห้องเล็กๆเนาะ เล็กๆ น่ารัก ห้องเล็กๆ คิ้วๆ ตรงนี้มีทีวี ตู้เย็น ที่นั่งตรงนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ พาไปดูห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ เป็นแบบไม่มีอ่างนะจ๊ะ นี่
ค่อยเนี่ยนะ